หยางหยางกดเลขหนึ่งเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งหนึ่งอยู่ไหนลูกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอันนี้นี่นี่นี่หนึ่ง <laughs> วันนี้เราจะไปผจญภัยกันนะครับ มาม่ากับหยางหยางสองคน เย้ เอาไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chiu Lifestyle ค่ะ วันนี้เฟิร์นชิวกำลังจะพาหยางหยางไป เที่ยวนะคะ ความจริงวันนี้ต้องมีสอนนะวันนี้คือวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยงดการเรียนการสอนเพราะว่ามีงานกีฬาของทางมหาวิทยาลัยเอง เราก็ว่างจ้าได้มีโอกาสพาหยางหยางไปเที่ยวนะคะก็เป็นวันของลูกนะคะ เราพยายามที่จะหาวันว่างช่วงเวลาว่างอยู่กับลูกให้มากที่สุดนะคะ เพราะปกติก็คือทำงานสอน แล้วก็ค้นหาเนื้อหาการเรียนการสอนทำสไลด์ PowerPoint อย่างเงี้ยก็จะอยู่กับที่ห้องทำงานซะส่วนใหญ่ แต่ช่วงไหนที่ว่างปุ๊บก็จะรีบอยู่กับลูกให้เวลากับลูกมากที่สุด เมื่อสักครู่โทรถามที่เกตเวย์กับไมค์แล้วนะคะ ปรากฏว่าเปิดจ้า เปิดบริการ โอเค ก็เดี๋ยวจะพาหยางหยางไปทานข้าวก่อน แล้วก็พาไปเล่น จะให้เวลากับลูกคือทั้งวันเลย เฟิร์นได้นำภาพบรรยากาศงานกีฬาประจำปีของทางมหาวิทยาลัยที่จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 19 และวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนเอามาให้ชมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆในงานกีฬา วิดีโอเหล่านี้นำภาพมาจากในเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัย และก็มีวิดีโอที่เด็กนิสิตนักศึกษาส่งคิวมาให้ชมนะคะ มาถึงเกตเวย์แล้วจ้า พาหยางหยางมาเติมพลังกันก่อนนะคะ เราก็เข้ามาที่ร้านดิงเกอร์ฮัทนี่เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีเมนูอะไรบ้าง หลากหลายมาก อันนี้ก็จะเป็นเซตเมนูต่างๆ ก็จะมีทั้งอูด้งเป็นแบบกระทะร้อน แล้วก็ข้าวผัด อันนี้ก็เป็นนากาซา ก็จะสไตล์นี้ จะมีแบบนี้ด้วย ผักเยอะหน่อย นี่น่ากินเหมือนกันนะ แต่ว่าเล็กไป ถ้วยน่าจะเล็กไป เรา รู้สึกว่าคงกินไม่อิ่ม มาโพโต้ฟูน่ากินมาก มากับลูกสองคน สั่งไม่ได้อะสิ กินไม่หมดแน่นอน สั่งอันนี้ไปให้อย่างๆนะคะ ข้าวผัดเซตเด็ก ก็จะมีข้าวผัดเฟรนช์ฟรายปีโป้ ถั่วญี่ปุ่น แล้วก็น้ำส้มให้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชาฮันก็เป็นข้าวผัดต่างๆ ค่ะ นี่ ก็จะเป็น เมนูข้าว ฝั่งนี้ก็ของทานเล่น สั่งเกี๊ยวซ่าไปแล้วหนึ่ง สั่งน้ำฝรั่งเขาบอกว่าน้ำฝรั่งแท้ เดี๋ยวลองดูกันว่า <laughs> จริงไหม นี่เขาบอกว่าน้ำฝรั่งแท้ ร้อนนะลูก ปีโป้ใช่ไหมคะ นี่ข้าวผัดเซตเด็กน้อย แล้วก็มีเปโป้ให้สอง แล้วก็สั่งเกี๊ยวซ่าไป น่ารักมากเลย นี่ข้าวผัดเด็กน้อยของหยาง หอมเฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำส้มเป็นน้ำส้มคั้นแท้ โอ้อันนี้คิดถึงอีบีเลยอีบีชอบทาน งำ มาแล้วทุกคนสิ่งที่สั่ง ข้างล่างมันเป็นแบบหมี่กรอบ แล้วมันก็จะเป็นหอยนางรม นึกถึงเป็นแบบสไตล์แบบคล้ายๆออส่วนเนาะแต่ไม่ใช่ อันนี้ไม่เคยทานเลยต้องลอง มามัม โอ้มามัม โอ้ มาจ้าถึงที่ หม่าม้าจะรีวิวละ มีกรอบมีกรอบแบบนี้ไม่เคยลองเลย ดูดิ นึกถึงร้านหน้าในบุญ เป็นร้านอาหารที่ชอบไปทานมากตั้งแต่ชุดคอซองเด็กน้อย เด็กคอนเวนต์ จน ลูกหนึ่งแล้ว ดูน้องหอยนะน้องหอย น้องหอย น้องหอยคีบจะไม่ขึ้นละโห ใหญ่นะ ทานข้าวแล้ว หม่ำๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันที่นี่มีทั้ง Harbor Land แล้วก็คิดโซน่าด้วยอ่ะดีจังเลย เราจะไปฮาร์เบอร์แลนด์นะคะพาลูกเล่นหวาดเสียว วิ่งไปโน่นแล้วจ้า ไป มาม่าไปซื้อตั๋วกันลูก โอ้ โอ้ค่ะนี้ของมาม่า โอเค ไปลูกเข้าไป
มาติดสายกันแล้ว
ติดติด โอเคค่ะ
หมดเวลาบ่าย 3 โมง 22 นาทีนะคะ
บ่ายสองสองค่ะ มาแล้ว ทางนี้ครับ ทางนี้ทางนี้ เอาแมสขึ้นหน่อยลูก โอเคค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อ งงเลยทีเดียว ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นเลย ส่วนมากคริสโซนาคือแบบเด็กๆอ่ะ แล้วมีบอลบอลเยอะๆ แต่ว่าตรงนี้คือ Harbor Land ไง มันก็จะมีแบ่งแบบโซนเด็กโตที่ว่าพวกแบบสไลเดอร์ หวาดเสียวหน่อย แต่ว่า อย่าง พี่กิบพาไปเล่นมาก็ <laughs> เหมือนกลัวนิดนึง ก็เลยกลับมาโซนเด็กน้อย ให้เขามาเล่น อยู่คนเดียวมุมเนี้ย <laughs> ไม่มีใครเลย เงียบเหงา ก็ดีเหมือนกัน คนน้อยดี แอร์ก็เย็นหัวเปียกกัน ตักตักตัก ทางนี้ครับ ไปเข้าไปข้างในมา ฮึบ ฮึบ อย่าเพิ่งลูก <laughs> อย่าเพิ่ง โอ้โหเก่งม
งูอ่ะลูก มาม่าใส่ไม่ทันแล้ว อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งให้มาม่าเอาใส่เข้าไปข้างในก่อน โอ้โหเก่ง อ่ะโอ้โห อ่ะ กดอีก ดีนะมาวันเสาร์เอ้ยวันศุกร์ คนน้อย โนโนไม่ไปตรงนั้นดิลูกเดี๋ยวมีคนนั่งลงมา จะโดนหนูนั่นน่ะ แอะแอ พยายามจะขึ้น อ๋อสไลด์หน่อยนึงก็ยังดี เด็กน้อย แค่นี้ก็ยังดีใช่ไหม อย่างนั่งสไลด์ลงมา อยากเล่นสไลเดอร์ แต่อันนั้นมันชันเกิน ให้ไปที่อื่นก็ไม่เอาแต่จะเล่นอันนี้ <laughs> สไลด์นิดนึงก็ยังดี <laughs> แค่นี้ก็มีความสุข <laughs> เด็กน้อยเอ้ย พยายามโยนแต่โยนไม่ได้มันสูงมาก มาก็อุ้มแบกหนูไม่ไหวเลย เตะเข้าโก้ เย้ โอ้ เล่นเสร็จแล้วครับ ครบ2ชั่วโมง ขึ้นรถก็งองแงนิดหน่อยเพราะว่า หิวนมแล้วก็ง่วงนอน เพราะตอนนี้3โมงแล้วกลางวันยังไม่มีนอน ระหว่างทางกลับบ้านหนูก็หลับไปก่อนนะจ๊ะ เหมือนจะหลับ ตอนเล่นสไลเดอร์อ่ะ ได้แผลมาด้วย เจ็บอ่ะถลอกเฮ้ยถลอกเห็นเนื้อเลย แสบ